สวัสดีครับ เริงชัยคัดแยกครับพี่น้อง เริงชัยคัดแยก พาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการ คัดแยกทองแดงครับ นี่ครับทองแดง ขั้นตอนแรกครับ ใส่มีดค้อนตีลงไปเลยครับ หลังจากตัดเสร็จแล้ว สับเสร็จแล้วครับ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแยกทองแดงออกจากเหล็กครับพี่น้อง วิธีการนี้บ่ได้ยากครับพี่น้อง เป็นวิธีการง่ายๆครับ ของเริงชัยคัดแยกครับพี่น้อง มีอยู่สองสามขั้นตอนครับพี่น้อง วิธีแยกทองแดงครับ ทำไปทีละขั้นตอนครับพี่น้อง ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง ใส่ค้อนตีเคาะออกมาครับพี่น้อง เริงชัยคัดแยก มาสอนวิธีการคัดแยกทองแดงให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เพื่อพี่น้องผู้ใดอยากทำตามครับเฮ็ดได้เลยครับพี่น้องบ่ยากบ่ง่าย อยู่กับความสามารถของเฮาครับพี่น้อง นี่คือวิธีการคัดแยกทองแดงของเริงชัยคัดแยกครับพี่น้อง แบบง่ายๆครับ ลองทำตามเบิ่งเด้อครับพี่น้อง มอเตอร์ทุกชนิดบ่ว่าอันน้อยอันใหญ่เฮ็ดได้คือกันเบิดครับพี่น้องเฮ็ดแบบเดียวกันครับ สไตล์เริงชัยคัดแยกเฮ็ดแบบนี้แหละครับพี่น้อง มอเตอร์หมดสภาพการใช้งานแล้วเด้อครับพี่น้องจังเอามาเฮ็ด หมดสภาพการใช้งานซ่อมบ่ได้ครับพี่น้องเฮาจังเอามาตัดมาสับพี่น้องครับ หลังจากแยกเสร็จแล้ว ตีเสร็จแล้ว แยกเสร็จแล้วครับพี่น้อง ก็จะได้ทองแดงแบบนี้ครับ มีอยู่สองสามขั้นตอนครับ กว่าจะได้ออกมาแบบนี้ครับพี่น้อง นี่คือวิธีการคัดแยกทองแดง สไตล์เริงชัยคัดแยกครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เริงชัยคัดแยกครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ